I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have? And I
เฮ้ยกูเปิดมายังวะ เฮ้ย เปิดแล้วเปิดแล้วสวัสดีครับอยู่กับผม WATDONTV GAMING ครับอยู่กับผม เอ็มวัดดอนนั่นเองนะครับวันนี้ก็เป็น Resident Evil Part ที่ 12 นะครับ แหมพี่กราฟนี่ก็เวนนะครับต้องไปเล่นอีกทีหนึ่งโหผมว่า เปลืองเวลาแทนเลยครับ โอเคมาตื่นเต้นดีกว่าในเกมดีกว่านะเพราะว่า ผมต้อง test ไมค์ครับเพราะว่าเดี๋ยวไปพี่กราฟมันไม่ดีครับ
Wait.
อยู่ตรงนี้แหละไอ้หนูนะเราจะไปกันต่อครับตรงนี้อย่าลืมครับมีเงินครับ เป็นไงเล่า ใครแม่งช่างเอาเงินมาซ่อนตรงนี้ เอ้ยเรียบร้อยครับสนุนกระสุนลูกซองนั่นเองครับเฮ้ยใบอะไรวะ โดครับ อ่ะ ลูซีอ่ะ ลูอิส เชราอะไรไม่รู้อ่ะ อ๋อเกี่ยวกับ ตัวยาครับเฮ้ย ตัวไวรัสครับโอเคครับไปเอ้าแล้วกูจะไปยังไงเนี่ย ต้องมีอะไรสักอย่างครับเพราะว่าประเด็นครับตรงนี้มีประเด็นแน่เลยเนี่ย ยิงเหรอวะ วิ่งเหรอเว้ยจะวิ่งเหรอไม่วิ่งเว้ย วิ่งดีไหมไม่เอาครับ รูปอะไรอ่ะ เอา get to เอาเรียบร้อยอยู่เฮียไม่รู้ผมอ่านไม่ออกเมื่อกี้ พูดคือยัง get เฉยโอเคตรงนี้โอเคห้ามยิงครับเพราะมันเป็นประเด็นครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะบอกทีหลังครับ ว่ามันคืออะไรนี่เองนะครับเอา เฮียกูรู้มันจะเปิด
Follow me.
มานี่มานี่อีหนูมานี่มานี่ อยู่นี่
Wait.
นี่อยู่นี่ไปครับ เพราะว่า เห็นตัวเฮียไหม ตัวเฮียนั่นน่ะนะ แม่งล็อกครับมองไม่เห็นแต่แม่งล็อกได้ครับ โปรดระวังนะครับเพราะว่ามันเป็นอันตรายครับมันเป็นอันตรายครับ อย่าย้ำทำพี่มึง เฮ้ย แม่งสัตว์ นี่เราต้องเตรียมพร้อมครับเพราะว่า เราต้องเตรียมพร้อมครับเพราะว่าอะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะใจเย็นครับอุ้ย มึงเย็บลูกตาเหรอมึงเดี๋ยวนี้มึงล็อกอะมึงล็อกเหรอฮะ อะไรครับ อะไรครับ อีหวงเหรอ อุ้ย โอเค เฮ้ยกูไม่ฆ่าดีไหมอะ เชี่ยเสียวครับเพราะว่า พลังงานในที่นี้แรงมากทุยทุยทุย เอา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  อะไรน้องอะไรน้องอะไรน้องเปิดช่องโหว่ให้พี่เหรอ โอเค เอาเฮ้ยเฮ้ยตบยุงใหญ่ครับยุงยุงเยอะยุงเยอะเว้ย นะครับวิ่งไล่จับเฮ้ยมึงจะเอา อุ้ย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 เดี๋ยวหัวขาดครับเพราะว่า มันเป็นอันตรายครับตัวเคียเนี่ยไอสัตว์นี้ไอสัตว์นี้ไอสัตว์นี้ เฮ้ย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  เฮ้ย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 ไอเหี้ยเอ้ยโดนอีกแล้วไอสัตว์ มึงเก่งเหรอฮะ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น เอา โอ้ยหัวขาดเดียนเหี้ย สัตว์แม่งเก่งครับ ไม่ได้เก่งหรอกครับแม่งวิ่งไม่ทัน แม่ง frame rate อยู่ที่23นะครับ30ครับ23กับ30โอเคมาเล่นใหม่
Wait, follow me. Wait.
อยู่นั่นแหละมันต้องมา อยู่ตรงนั้นแหละนะ อยู่ตรงนั้นก่อนให้ฉันหายใจเฮียกูร้องผิด หากเธอ ฉันคงตายอยู่ในนี้ นานได้ โอ้โห แม่งเจอคนบ้าไม้แย่ครับเพราะว่าต้องรีบวิ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ระฆังระฆังทองแดงมีไว้ทำร้ายประเด็นแน่เลยมีประเด็นครับมันเป็นประเด็นครับเป็นประเด็น เฮ้ยเต็มเต็มครับแล้วก็สไนดีกว่าเพราะมัน อานุภาพแรงแรงมากครับ อานุภาพแรงมากครับ เฮ้ย ระฆังอันหนึ่ง เยี่ยมเป็นช่องโหว่ครับเป็นช่องโหว่ให้กับแก่ตัวเรานั่นเองครับ อู้คันคันคันครับมันเกิดอาการปวดแสบปวดร้อนครับเฮ้ย อ้าว ตายง่ายว่ะ เฮ้ย ผมฆ่าได้แล้วครับผมเป็นอะไรที่แบบว่าดีใจมากครับ ไม่ต้องมา follow me มึงหรอกโอเคเอ้ย เอ้ยประเด็นครับมันต้องมีประเด็นแน่เลย เอ้า กูยังไม่ได้เปิด เอ้ยกูลืมเปิดอีกเฮ้ยต้องไปเดินไปเปิดอีกแล้วครับ ระยำแล้วครับ ระยำแล้วนะ ชิคกี้ ลงนก โอเคหวังว่าคงจะไม่มีศัตรูที่มาขวางหน้าขวางตานะครับผมไม่ชอบครับ พี่ไม่ชอบนะ เยี่ยมเอ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรมาตาโนมาตาโนมึง เวเนมเวเวเวเนมเหรอเวเนมเหรอ เวเนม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 ตีนกูนี่ไงเวตีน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 กูไหมเวตีนกูไหม โอเคครับดองไปแล้วครับมองเทงไปแล้วครับ ไปเล่นไว้เฮยยูอาร์เดแล้วน้อง เยี่ยมเอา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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย อย่าอย่าวับ เกิดอาการ แตกคอครับ เพราะว่า พวกกี้นี่มันไม่รู้เรื่องที่อะไรเลยไงวะ แม่งพูดตัวเองยังป่ากันพวกเดียวกันเองอ่ะแบบไม่ได้อะแบบว่า พวกเคียนี่มันต้องอบรมใหม่อุ้ย ต้องอบรมใหม่นะน้องนะ ต้องไปอบรมเฮ้ยจะดูเยี่ยม10ลูกเนี่ย เอ้าเฮ้ย เวเนม เวตีนเวตีนเวนีนเวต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 ีนครับโอ้โห โอ้โหโอยเลยครับ ร้องโอยครับ เยี่ยมประตูสู่ทาง อะไรวะ ประตูแม่งคุ้นๆครับอ้าว แม่งชาวล็อกอีกแล้วครับเพราะว่าเอ้ยครับคว้างระเบิดไปแล้ว โอ้โหประกายไฟเกิดขึ้นครับ ไม่ได้เกิดที่ เอ้า โอเคครับผมรู้ประเด็นแล้ว ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ ประเด็นอยู่ตรงนี้อุ้ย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 ทำอะไรครับพี่ อุ้ยอย่าล้มล้มครับจำล้ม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 ครับจำล้ม เฮ้ยเฮ้ย มามุมก่อน ไม่ได้ครับตรงนี้ต้องมุมไว้ก่อนต้องเข้ามุมครับหักเข้ามุม หักมุมแล้วซับครับ ไอ้เชี่ยแม่ง เวเนมเวเนมเฮียอะไรมึง กูอยู่ประเทศไทยครับไม่ได้อยู่เวเนม เวเนมอ่ะไม่ได้อยู่นั้นเว้ยเวเนมนั้นแม่งปืนไม่ค่อยแรงเลยว่ะไม่เหลาใจอ่ะ เอา Rider Kick Rider Kick ไปทีครับ เกียบ ตัวแดงนี่สงสัยจะล็อกครับ อุ้ยดูหน้าล็อกด้วย ชาวล็อกใช่ไหม ชาวล็อกอ้าวเฮียมาอีกแล้วครับ ยายำแล้วครับแค่นี้กูเอาไม่รอดโอ้แม่งตายยากว่ะ มาตาโมพ่อมึงดิ มาตาโมพ่อมึงดิมาตาโม มาตาโมพ่อมึงดิมาตาโมพ่ออ้าวอ้าว อ้าวอ้าวกูชอบครับแบบนี้กูชอบครับแบบว่าเต็มหัวครับ ว่าเต็มหัวครับอะไรอะไรเอาเอาเอา เฮ้ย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  อะไร อะไร นี่มานี่ เชี่ยนี่มึงทำอะไรมึงจะทำอะไรมึงจะทำอะไรจันล้มครับ นี่ เขามีคู่แล้วอ้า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 ว ง่ายครับมันคุ้มไหมเนี่ยลูกกระสุนปืนกับเงินแค่เนี้ย มันไม่ได้คุ้มอะไรกันเลยนะเฮ้ยเวเนมเหรอเวเนมเหรอ ล็อกอีกนี่ตรงนี้ครับแนะนำให้ยิงตรงนี้ครับ มันจะแตกกระจายทั้งเป็นเศษและส่วนครับ มันจะ เอามาไปปฏิบัติครับแล้วก็เอาไปปฏิรูปครับทุย อุ้ย15 นัดแน่ Follow me มานี่สิที่รักจ๋า
Follow me.
ที่รักจูที่รู้จักนะ แม่งเอ้ยกระสุนแม่งก็ไม่ค่อยจะมี แบบว่าชาวล็อกมันต้องมีกระสุนเยอะๆครับไม่งั้นมันไม่ล็อกครับ แบบว่า มันไม่ล็อกนะ คุ้มกันไหมวะ เฮ้ยประเด็นเว้ย มีประเด็นครับตรงนี้จะมีอะไรไหม ถุยไม่มีอะไรเลย เฮ้ยตรงนี้โดมีของครับ เงินอีกพัน 1,000 โอ้ยสไนนี้ค่อนข้างจะไม่ได้ค่อยได้ใช้นั่นเองเฮ้ยกระตุก เยี่ยม ลงไปนี่จะเกิดปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นเฮ้ยตรงนี้แม่งอ๋อจำได้แล้วให้ลงไปข้างล่างครับ เฮ้ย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 หันหลังให้ศัตรูเหรอเขาไม่มีใครทำกันหรอกน้อง โหอะไรเข้าปากอ่ะกูยิงหลังอะไม่เข้าปากเหรอกูนาทีม นาทีมนาทีมนา เฮ้ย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  ยิงไข่ยิงไข่ทางด้าน ยิงไข่ทางด้านล่างครับแล้วมันจะ เข้ายัน สวงในเลย นะ แล้วก็กระสุนหุยคุณเนระเบิดมือครับ คุณเนนั่นเองนะ ตรงนี้ เยี่ยมเยี่ยมครับ อยู่เนี้ยแหละไม่ต้องไปไหนหรอก
Wait.
นี่ โอเคครับมานี่มานี่มา ตาโมมาแล้วมาตาโมมาแล้ว
Follow me.
มาตาโม มาตาโมมาตาโมกูจัดให้ครับ เดี๋ยวกูจัดให้นะ เดี๋ยวผมจับให้ผมจัดให้ครับเพราะว่า ชาวล็อกนี้ มันต้องเจออ้าวมีระเบิดเพลิงอยู่นี่ว่า ผมจะทำการ บุกเดียวครับ อยู่นี้ไงบอกอยู่นี่บอกอยู่นี้ครับเพราะว่าการบุกเดียวนี้มันจะสนุกมากมันจะสนุกมากครับเพราะว่ามันตื่นเต้นครับมันตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยนะ กระสุนฝั่งในไปซะ อะไรน้องอะไรน้อง เฮ้ยจะล้มดิ เอา เฮ้ยครับไม่ทันครับทันไหมทันดิทันดิ อยู่ใกล้ๆผมไว้นั้นเอสดี
Follow me.
เธอมันช่างเป็นคนที่น่ารักมาก เอาเฮ้ยมายังไง มายังไงมายังไงมายังไง มันเข้ามาแล้วครับ ตอนนี้ครับเราต้องหักเข้ามุมซ้ายครับ แล้วก็หันหลังครับให้ศัตรูครับแล้วก็ยิงครับให้แม่งทะเลาะกันเองไงทะเลาะกันเองเหรอทะเลาะกันเองเหรอจัดให้ครับ โอเคครับ คว้างระเบิดไปแล้ว เนี่ยล็อกของแท้ครับ
Wait.
เอาเหี้ย เอ้ยมึงสุขใจยังมึง เอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรทำอะไรฉัน ไม่ได้ทำอะไรมึงมาตาโมห้อง มันมาอีกแล้วครับ จังหวะนี้ครับให้
Follow me.
โอ้ยมาอีกแล้วชาวล็อกเอ้ยอาวุธอะอาวุธวางอาวุธเดี๋ยวนี้วางอาวุธเดี๋ยวนี้วางอาวุธ วางอาวุธเดี๋ยวนี้ บอกให้วางอาวุธไม่วางอะ วางอาวุธไม่วางใช่ไหม วางไม่วางเหรอมึงเดี๋ยวนี้มึงดื้อเหรอฮะ เย็ดโดครับผมก็ส่วนที่ผมรอคอยก็ได้มาถึงแล้ว เย็ดโด SCO ครับ โอเคคือยิงเย็ดไม่ได้ต้อง18ก่อน มาถึงนี่ก็ลมมาครับว่า เวเนมเวเนมห้องเวเนมห้องเวเนมพี่มึงดิอุ้ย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  จังหวะนี้ครับให้ผสมยาและมั่มครับ ยี่ตอนนี้กูหมดกับมึงไปเยอะแล้วนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหมดกับมึงไปเยอะแล้วนะ หมดกับมึงไปเยอะแล้ว เยี่ยเนี่ยทะลึ่งหน้า แม่งเหี้ยหมดแล้วว่างแล้ว กูว่างแล้วกูว่างแล้วนะว่างแล้วนะว่างแล้ว ล็อกที่ดีเขาต้องทำมารยาทที่ดีกว่านี้นะไปปรับปรุงมาใหม่ซะ โอเคครับไม่ใช่มารยาททักทายแบบว่าเอาเอ็ดเลียน เราจะทำการ เอา ไม่ทับมึงเหรอเอ็ดลี่ เอ็ดลี่ เอ็ดลี่จ๋า เยี่ยม เปลวไฟแม่งไม่เหมือนกันเลย อะไร เยี่ยม โอเคครับ แบบว่าน่ารักอะว่าน่าตรีอะไรอย่างเงี้ยครับ ไปกันเลยเราลุยครับ โอเคครับไอตรงเฮียนั่นแม่งมันมีที่ของมันจะมีของให้เรา สุดยอดครับ ได้เงินครับ ได้เงินด้วย ได้เงินด้วยได้ค่าหน้าตาดีด้วยครับมันเกี่ยวอะไรกันด้วยวะ ไปกันต่อเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับ ผมได้เจอปัญหาใหญ่ครับในเกม Resident Evil ภาค 4 นั่นเอง เพราะว่ากล้องของ Resident Evil นั้นซูมไม่ได้ใช่ไหมครับ ทำให้ผมในเล่น part นี้ไม่ได้ครับ เพราะมันต้องใช้ในการซูมครับ เพราะฉะนั้นครับผมจะใช้โดยการใช้พกนั่นเองครับ มันอาจจะไม่มันเท่ากับ
Look, there's a crank over there.
snipe ครับ ก็จะลองดูครับ จะทดลองกันใน part นี้เลยเฮ้ย มีของครับ มันต้องโดก่อน จุ่มจุ่มครับ จุ่มครับ เยี่ยม แม่งกูไม่มี snipe แม่งหมดไปเยอะแล้วครับกระสุนผมจะลองใช้ snipe ดีกว่าวะเพราะว่า มันจะได้ ประหยัดไปด้วยครับ เพราะกระสุน snipe นี้มันเยอะมากครับ จนทำให้ผม เพราะว่า เปลืองมากครับ พลังงาน แรงมากอะ
Watch out for me!
อะไรวะ ใครมาทำเอ็ดดี้กู ใครทำเอ็ดดี้กูฮะ อย่านะอย่านะ ตายเลยครับ นัดเดียวเที่ยวนรกครับ นัดเดียวเที่ยวนรก เฮ้ย มึงจะหาพี่มึงเลย โอ้ยนัดเดียวเที่ยวนรกจริงๆครับ นัดเดียวเที่ยวนรกครับ นัดเดียวเที่ยวนรก เยี่ยม ต้องการเลยครับแบบว่า ผมต้องการเลย นี้ ผมต้องการครับ เยี่ยม โอเคครับ ได้หนึ่งท่อนแล้ว หนึ่งท่อนเลย โอเคครับหนึ่งท่อนก็ท่อน โอเคครับเราก็จะให้เอ็ดดี้วิ่งมา เฮ้ย เฮ้ย ใครมึงจะแห่แห่อะไร แห่อะไร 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 อย่ามาแห่กับพี่ พี่ไม่ชอบครับ เอ็ดดี้ก็ไม่ชอบเหมือนกันครับอะไร แม่งเอ้ย มึงทะลึ่งหน้าเหรอ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เชี่ยแม่งลูกก็แม่งจะหมด นี่ก่อน ความปลอดภัยครับในชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินกับเรา เซอร์เซอร์มึงกูรู้มึงเซอร์ยิงมุ่นเลยยิงมุ่นเลยนะเฮ้ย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  เจอมึงอ่ะ อ้าวยิงพลาด เออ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  รีบลงมาเถอะ หมุนช้าว่ะ นี่ไม่ได้กินข้าวกี่ปีวะ ฮะ เยี่ยมครับ เอ็ดลี่ก็จะให้เราอุ้มลงนั่นเองครับ
Leon!
ไม่ต้องอะไรมากแค่นั้นกูก็ลงได้ มึงคุณหนูเกินไปแล้วครับเอ็ดลี่ มานี่ เดี๋ยวให้ดูครับท้ากระโดดตลกมาครับ ถ้าเกิดกูยิงสอยนี่จะเป็นยังไงวะ โอเค ไปกันต่อ Let's going on โอเคครับ ข้างหน้าไม่มีอะไรผมก็ไม่รู้ครับ ต้องรีไว้ก่อน จะเป็นความปลอดภัยที่ โอเค เรามากันแล้วนะครับ ต่อไปจะ cast เกมอะไรดีอะ โด รูปปั้นกับหัวของ ปราสาท ซาลาซาครับ ตรงนี้จะมีของเหรอ เฮ้ย เยี่ยมครับ โอเคครับ หันหลังมา จะเจอลูกตาครับ เนี่ย เป็นไงล่ะ เราก็ได้มา 2,000 แบบฟรีๆครับ จริงๆ แม่งน่าจะขายได้เยอะกว่านี้นะผมว่านะ เกมแม่งทำทุเรศว่ะ ขายแม่งได้ 2,000 แม่งอันนี้แม่ง โอเค เราจะ save ครับ จะรอจบ chapter ก่อนนะ เยี่ยม จะจบ chapter แล้วผมจะจบคลิปครับ นี่ตรงนี้มีของอะปืนเมาอยากได้ปืนอ้าว เฮ็ดนี่แม่งไม่อยากได้เลย พกโหแม่งผู้สูงสอง จีอะอยากได้แบบว่ากระสุนที่มันแรงกว่านี้มีไหมครับ ไฟสีฟ้านี่ต้องมีประเด็นนั่นไง ไม่ได้เจอกันนานนะ นี่ผมพากเองครับ มันบอกว่ายินดีต้อนรับ
Some rare. What are you buying?
กูจะ ไม่อัพ กูจะอัพนี่ กูจะอัพ นี่ครับ
Is that all?
ไรเฟิลไรเฟิล
Thank you.
น่าอัพอยู่
Is that
นี่ก็น่าอัพอยู่
Is
เราจะมาขายกันแล้วนะครั
selling?
บ เยโด
Is that
เยี่ยม
Thank is that
แม่งไม่ได้ combine กันนะ combine กันหน่อยครับ combine กันหน่อย เรามา combine ครับแล้วดูครับว่ามันเป็นยังไง แม่งมีอันเดียว เอาที่กูอัปเกรดมึงไม่ให้อะไรกูเลยเหรอ น่าจะให้กูกระสุนมาเนี่ย เยี่ยม แบบว่ารอคอยครับลีออนนี่ปวดขี้มากครับ ไม่ได้กินนี่มันจะหายปวดขี้เหรอวะ ลองกินครับ ดูดิหายปวดขี้ไหมโอ้โหหายไปปิ๊บทิ้งครับ เอ้า เปิดได้ไหมเอ้ากระตุก โอเค ไปกันเลย let's go มันทางนี้ครับ ต้องเป็นประเด็นแน่เลย มีช่องว่างเนี่ย เอ้า cutscene เนี่ย อ้าว เลือดออก
You all right?
I'm fine! Just leave me alone!
อุ้ย
Ashley, wait!
เรียบร้อยครับ
Ashley!
อ้าว
What's going on?
โห ครับถ้าเกิดโดนเสียบเมื่อกี้นี้รู้เลยครับว่ามันเป็นไง
Don't worry, Ashley.
ครับ
I'm coming for you!
เอดเล่ไปอยู่ในนั้นเป็นไงบ้าง โอเคครับ ก็จบ chapter กันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวติดตามครับกัน part ที่ 13 นั่นเองนะครับ ก็ See you later ครับ เจอปืนครับ